เฮ้ย มีใครอยู่ไหมวะ หายหัวไปไหนหมดวะเนี่ย
ครับ
อ้าว นี่มันประธานแชมป์นี่หว่า ไม่เจอกันตั้งนาน ทำไมมาซ่อมรถแบบนี้อ่ะ
เอาเน็ตไม่เจอกันตั้งนาน
ตอนเรียนจบใหม่ๆ เห็นแกเก่งนักไม่ใช่เหรอวะ อยากเปิดบริษัทเป็นของตัวเอง แล้วทำไมตอนนี้ ถึงได้ตกอับแบบนี้ล่ะวะ รถกูมีปัญหาวะ ไปดูให้หน่อยดิ
เฮ้ยนี่มันรถกูนี่
อะไร รถของมึงงั้นเหรอ
เออดิกูอะเอารถคันนี้ไปให้บีมใช้แล้วทำไมมาอยู่ที่มึงอะ บีม
จะบอกอะไรให้นะ ตอนมึงล้มละลายอ่ะ บีมเขาก็มาคบกับกู แล้วตอนเนี้ยเขาก็ท้องอยู่ แล้วลูกในท้องของบีมอ่ะ ก็เป็นลูกของกู ไม่มีจะกิน ยังเอารถให้ผู้หญิงนะ แต่โทษทีวะเขายกรถมึงให้กู มองอะไรวะ ยังไม่ไปซ่อมรถให้กูอีก ไปดิ เฮ้ย ซ่อมเสร็จก็เช็ดให้กูด้วยนะ มันสกปรก ไป เฮ้ย โทรศัพท์กูหายไปไหนวะ
โทรศัพท์อะไรของมึงวะ
โทรศัพท์อะไรงั้นเหรอ นี่มึงยังทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกเหรอ ใครมันจะไปเชื่อมึง ถ้ากูบอกเจ้านายมึงนะ มึงอะตกงานแน่ ถ้าอยากให้เรื่องมันจบอะมึงก็รอดขากูดิ รอดดิ อ่ะ แล้วกูจะบอกอะไรมึงให้นะ ที่บริษัทมึงล้มละลายอะเพราะกูกับบีมโกงมึงไง ไอ้โง่
เจ้านายครับ
เอ้า เลขาตะ มาที่นี่ได้ไงครับ
พอดีผมเอารถมาเช็คอะครับ เจ้านายครับ แล้วนี่เกิดอะไรขึ้นครับ
ฮะ เจ้านาย
ใช่ครับ เขาคือประธานใหญ่ของบริษัทเรา
พี่ครับ ช่วยเช็ครถให้ผมหน่อยครับ
พอดีลูกสาวผมเข้าห้องฉุกเฉินนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปดูลูกสาวได้ไหมเดี๋ยวผมกลับมาดูรถให้คุณ ได้ไหมครับ นะครับ
ลูกสาวคุณสำคัญกว่ารีบไปดูเขาเถอะครับเดี๋ยวผมให้เลขาผมไปส่ง
แต่ว่าผมยังซ่อมรถคันนี้ไม่เสร็จด้วยอะครับ
งั้นเอางี้ไหมครับผมพอจะทำเป็นอยู่บ้างเดี๋ยวผมซ่อมให้
คุณทำได้เหรอครับ
สบายมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ กูจะบอกอะไรให้นะ บริษัทที่พวกมึงสองคนโกงกูไปมันก็แค่เศษเงินเล็กๆของกูเพื่อแลกกับการมองเห็นสันดานของพวกมึงกูว่ามันคุ้มว่ะอีกอย่างกูจะบอกอะไรให้นะ ว่ารถคันเนี้ย ยังไม่ได้โอนชื่อ ไอ้โง่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ